สู ข้าจะไปส่งแม่ไปโฮงยาก่อนเด้อ
โอ้ เอ้ย สู สู เดี๋ยว เดี๋ยว
อะหยัง
ไปส่งแม่ไปโฮงยา
เออ หมอนัดวันเนี้ย
สูลืม
ลืมหยัง
มะแลงนี่สูจะได้ไปฟ้อนตวยกลุ่มแม่บ้านน่ะ ประกวดฟ้อนน่ะ
เออ นั่น ต๋ายละ ลืมแต๊ลืมว่า
สู ประกวดฟ้อนนี่นะ มันเปิ้นฟ้อนเป๋นทีม มันจะขาดใผคนใดคนนึ่งไปบ่ได้
โอ้ เยียะใดน่ะ อี่แม่ก็หมอนัดเหีย ฝากใผก็บ่ได้สักคน
ต้องมาตัดวันนี้เหีย
โอ้ โอ้ เอาอี้สู
เนี่ย
สูไปเอากุ้งแตนข้าเลย
ข้าไปเอากุ้งแตนสู
เออ มันแตนข้าได้ ท่าตี้ข้าเยียะนะ เออ อี่กุ้งมันได้กู้ท่าอะ
เออ มันจะดีว่ะสู
ดีก่ะ
เออ เออ คือข้าไปเอากุ้งแตนสูเนาะ
เออ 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 ข้าจะไปละ กี่โมงกี่ยามแล้วนะ โอ้ย อี่แม่ก็ดีไปผ่อบ่เฮ้ย หานี่
จะได้ไปเอากุ้งแตนสูอะไรกั๋นเนี่ย กุ้ง
เจ้า
เออ นะ เดี๋ยวก่อน
อุ้ย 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 เดี๋ยวก่อน
เอาไว้ก่อน เนี่ย อ้ายมีเรื่องสำคัญมาก มันเป๋นภาระและหน้าตี้
ภาระหน้าตี้ใผ
ก็ปี้เอียดบอกหื้ออ้ายมาเอากุ้งแตนปี้เอียดเอี้ย
เฮ้ย ว่าไปเลยไอ้ขวัญ
บ่ต้องเข้า อันนี้มันคือเรื่องจริง
บ่ใจ้ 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 มาว่าไปเลยนี่เนอะ
วันนี้ปี้เอียดบ่อยู่ ไปส่งแม่ไปหาหมอ แล้วปี้เอียดก็สั่งอ้ายว่า ไปเอากุ้งแตนข้าหื้อกำ เอาหื้อได้เน่อเอี้ย
เอาน้องแตนปี้เอียด
เออ
ใจ้ก้าไอ้ขวัญโมเมนี่
บ่ได้โมเม
โทรศัพท์ใผอะ
นี่ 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 ปี้เอียดโทรมานี่พอดี ถ้าน้องบ่เจื้ออ้ายน้องฟัง โต
โหล
เออ
เออ ตกลงได้กุ้งแตนข้าก่อน่ะ
เออ ก็เนี่ยก็อู้กับกุ้ง กุ้งมันบ่เจื้อ ข้าบอกว่าสู ข้ามาเอากุ้งแตนสู แล้วกุ้งมันบ่เจื้อ
ปี้เอียด
อ๋อ ฮะ
บ่าเดี่ยวนี้ปี้เอียดจะหื้อไอ้ขวัญเอาน้องแตนปี้เอียดกา
แม่น แตนปี้กำเน่อ
เอ๊ะ มันจะดีวะปี้เอียด
ดีค่ะ ตั๋วตึงเยียะได้ ตั๋วตึงแตนปี้ได้ลู
อี้ บ่เป๋นหยังน้อ
เป๋นหยัง แตนปี้กำเน่อ
เจ้า
แม่
เออ อั้นก็บ่ต้องฟั่งเนาะปี้เอียดเน่อ
เออ เออ สู
เออ เออ อั้น
ตกลง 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 กุ้งตกลง
เออ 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 อั้นก็ดีเน่อ จะขับรถฟั่ง ฟั่ง ฟั่ง
เออ เออ ไปเต๊อะ บ่ต้องห่วงเน่อ มาวันพูกก็ได้เน่อ จ้ะ สูเน่อ นอน
ไปโฮงยาอย่างไรวันพูก
ก็นอนตวยอี่แม่บ้านพูกก็ได้ลูเน่อ เอ้ย เน่อ เน่อ
อี้ โอ้ มันจะดีว่า
ก็ดีนะ ก็ปี้เอียดอนุญาตแล้วลู
เป๋นหยังเนาะ
ไม่เป๋นหยังวะ เอากั๋นก็ ถ้าอ้ายบ่ทำอะ ปี้เอียดจะโขดหื้ออ้ายไง
แล้วมันเป๋น แล้วปี้เอียดว่าอะหยังถึงต้องเอาน้องแตนปี้เอียดตวยอ่ะ
มันเป๋นเหตุผลของปี้เอียด
อ๋อ